ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี วันนี้เดี๋ยวพามาอัปเดตหน้างาน เทคอนกรีตหลังคา ตอนนี้วัน ปูไม้อัดเพิ่งเสร็จกำลังจะไล่ ผูกเหล็กลงเหล็กครับ เหล็กมาแล้ว คืนฝนตกใส่เหล็กสนิมกินเลยแดงเลย ครับอัปเดตหน้างานกำลังปูไม้อัดเตรียมลงเหล็กพื้น พื้นสแลบหลังคาพอสลอน ปูไม้อัดเสร็จเรียบร้อย พี่ยาวกำลังเอาดึงเหล็กขึ้นมา เหล็กเพิ่งมาส่งเมื่อวานฝนตกใส่วันเดียว แดงเลย สนิมกินเลย คืนฝนตกทั้งคืน ก็จะเป็นพื้นสแลบคอสลอวางระบบ ท่อไฟ เราก็จะลงพื้นชั้นหนึ่งก่อนแล้วก็ลง เดินท่อไฟฝังบล็อก เป็นจุดๆครับที่ จุดที่มาร์คพ่นสีไว้ ดึงแนวดีดเตาเรียบร้อย แล้วตรงบ่ายลงเหล็กแล้วก็ ตรงนี้น่าจะเดินระบบไฟวางท่อได้แล้ว พี่ณกำลังมาร์คตำแหน่งวางเหล็ก แอดยี่สิบ วัดแล้วก็ขีดสอไว้ ช่วงมรสุมครับ ฝนตกทั้งคืนเลยเมื่อคืนวันนี้ก็ตกแต่เช้า ลมแรงมาก งานกำลังเริ่มลงเหล็กแล้ววางเหล็กพื้น ช็อตสั้นแล้ว นำทีมโดยพี่ยาวพี่ณ วันนี้ทำงานสบายไม่แดดไม่ร้อนแต่ลมแรง ต้องระมัดระวัง ความปลอดภัยบนที่สูง ชั้นหลังคาเลยชั้นดาดฟ้าสูงมาก ละตามแนวที่ขีดเลยตามแนวที่ขีดอยู่เสมอแนวคาน กำลังวางเหล็กชั้นล่างครับ เหล็ก สิบเมตรข้างล่างก็ห้าเมตรบนสิบเมตร ครับพามาดูชมบรรยากาศตอนนี้ความคืบหน้า งานปูไม่อัด ลงเหล็กผูกเหล็ก ดูพินะแรงมากเลย เหล็กสิบเมตรดึงคนเดียวครับ ทีละห้าเส้น สูงหกเมตร ความสูงจากหลังคาถึงพื้นหกเมตร ดูวิธีการ ใช้คนเลยลอกเลิกก็ไม่มีครับ เช้าอะไรปูไม่อัดไปเสร็จเรียบร้อย วางบล็อกไฟเรียบร้อย บล็อกไฟ สีดำสีแดง เนี่ยครับตำแหน่งแนวบล็อกไฟ วางเสร็จเรียบร้อยกำลังลงเหล็ก ลงเหล็กก็จะลงเหล็ก พื้นชั้นล่างครับพื้นชั้นล่างเสร็จก็จะเป็น งานเดินท่อ ท่อไฟท่อระบบต่างๆแล้วก็จะลงเหล็กชั้นที่สองต่อ ช่วงมรสุมก็ฝนตกสองวันละสองสามวันละ เมื่อคืนก็ทั้งคืนเลย เมื่อเช้าก็ อีกรอบนึง บ่ายๆเย็นๆอาจจะมาอีกรอบครับ กำลังสอดเหล็กวางเหล็กลงเหล็กกัน ก็ ตรงนี้หลายคนอาจจะสงสัยครับว่าทำไมเท คานแล้วก็เทพื้น อันนี้ทีแรกมันไม่มี หลังคาสแลบนะครับเป็นหลังคา ซิงเกิลรูฟ แบบโน้นครับนะ ทีแรกเป็นหลังคาแบบโน้น อันนี้เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนใหม่เป็นโมเดิร์นจ๋าเลยก็เลย ตัดโครงหลังคาออก ก็ทำพื้นทับลงไปครับ พื้นสแลบทับลงไปเลย วางบนคานไปเลย เพราะว่าหลายคนอาจสงสัย อาจไม่ทราบสาเหตุเหตุผล ครับ นั่นแหละครับเสร็จแล้วก็เป็นประมาณนั้นแหละเหมือนสองสามหลังที่ผ่านมา เพราะว่าหลังนี้ก็เทพร้อมกันเทพร้อม เทพร้อมคานไปเลยหลังนี้หลังนี้พื้นพร้อมคานตัวนั้นมาเทที่หลัง ตัวนี้ กำลังผูกเหล็กทีมงานกำลังลงเหล็กเลย ลูกปูนนี่ยาวลูกปูนมาด้วยมาใส่ด้วยลูกปูน เป็นไงพี่นะเหนื่อยเลย ขึ้นเหล็กเหนื่อยเลย ลมแรงมากครับข้างบนเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศข้างล่าง เมื่อวานเทปูนไปอัปเดตข้างล่างให้ดูสักหน่อย อัปเดตหน้างานครับหลังจากเทปูนไปเมื่อวาน ทำพื้นห้องน้ำแล้วแล้วก็ตีไม้ไป ตัวนี้เดี๋ยวเติมดินครับดินใส่ไป พอเดี๋ยวถ้าตีไม้จะรื้อยากก็เติมดินไปตัวนั้นก็มีช่องให้รื้ออยู่ ก็เป็นเทคนิคหน้างานเนาะ กำลังตีไล่ตีเข้าแบบของพื้นแล้วก็จะ เจาะเสียบน้ำยาเสียบเหล็กแล้วก็จะเทพื้นห้องน้ำ กำลัง จัดระเบียบวางท่อ วางตำแหน่งท่อให้ลงตัวชัดเจน ทีมงานลัง ไล่งานระบบอยู่ครับ จัดตำแหน่งวางท่อให้ ลงตัวชัดเจน อีกฝั่งก็ตีไม้ตุ๊กตา ห้องน้ำ ทำยัน ดูครับดู ช่างไม้ของเราผู้หญิงครับช่างไม้ สารพัดช่างเป็นทุกอย่าง
มองนี่มองนี่แน่ เออ มันกอห้องกอห้อง